Swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID เกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับพ่อหนุ่มนินจาสุดเท่นะครับ Hayate นะครับผม ก็ในคลิปนี้จะมาสอนเล่น Hayate ใน patch ล่าสุดนี้นะครับผม ในเกมนี้เราก็ชนเลนกับไวโอเลตด้วยนะครับผมก็ ผมว่ามันอยู่ที่เชิงนะ Hayate กับไวโอเลตนะครับผม แต่ในช่วงเวลหนึ่งเนี่ย Hayate สามารถ trade สู้ไวโอเลตได้นะครับผมถ้าเกิดแบบไวโอเขาไม่ได้ติดคิรัวๆนะครับ <laughs> แล้วเราเนี่ยก็ต้องดวงดีติดคิรัวๆด้วยนะครับผม แต่เขายืนเป็นนะครับผมเขายืนห่างพุ่มเลยนะ ลูดด้วย skill 1ไปครับผมแล้ว trade auto attack เรามี Holy Summoner นะครับ เรา ไหวอยู่ไหมเนี่ย ไหวไหมไหวไหมครับ ไหวไหมครับ ก็วัดใจวัดใจดีครับผม first blood ไปครับช็อตนี้ ก็เรียกว่า เป็นช็อตวัดใจวัดกึ่นกันไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเก็บเลือดนะแล้วเราก็กลับนะครับ เพราะว่าการอิลูเมียนะครับ เพราะว่าอิลูเมียหายจากเลนกลางนะครับผม แต่ว่าผมจะกลับมาเคลียร์ creep ต่อนะ เพราะว่า creep เนี่ยมันมาชนนะครับ ผมไม่อยากจะเสีย wave นี้นะครับ มันอาจจะไม่เสียหรอก แต่เราอาจจะกลับมาไม่ทันหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้นะครับผม warp เลยครับ เราน่าจะเลเวล 4 ทัน fight มังกรชัวร์ๆนะครับ แต่ไวโอเนี่ยเดี๋ยวผมขอดู EXP หน่อย ถ้า EXP ครึ่งหลอดเนี่ยก็น่าจะ 4 นะครับ อ้อไวโอน่าจะไม่ 4 นะครับผม แต่ว่าทูเลนเราเล่นข้างล่างนะครับ อ๋อโอ้โห อะไรวะน่ะ กันดีไหม น่าจะโอ้โหไม่ได้ละ ไม่ได้แล้วครับผม โอ้โห เฮ้ย เพื่อนยาซาต้าไม่สี่นะ ได้เรื่องครับตรงนี้ ผมว่าหมดตี้อ่ะ หมดไหม ยังเหลือกบครับ โอเคแต่ว่า ทูเลนเนี่ยได้ dark จากเลนล่างมานะครับผม ก็เอาจริงๆผมควรจะปล่อย creep นะ เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยบนเยอะถูกไหม แต่ว่าแบบ งกไง <laughs> อยากได้เงิน นะครับผม ถึงแม้ว่าถ้าเกิดเราตายเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราได้ creep 1กองอ่ะการเงินเราก็แบบจะไม่ขาดไงทุกคนก็เลยแบบอยากแค่ตรงนั้นนะครับ อย่างน้อยถ้าเกิดเราตายแต่เราได้เงินอ่ะมันก็ยังคุ้มกว่าที่แบบตายแล้วไม่ได้เงินนะครับหรือว่า แต่จริงๆถ้าเอา safe ก็ไม่ต้องเอา creep ก็ได้ไม่ต้องตายก็ได้นะครับผม น่าจะชัวร์กว่านะครับ กระโดดเข้าไปกดดันหน่อยนะครับผม โอเค เรากดดันไวโอได้นะครับถ้าเกิดเราลูดด้วย skill 1โดน รัวๆนะครับผม เราปิดได้นะ นี่ผมน่าจะลำเลยว่ะช็อตเนี้ยเอาจริงๆคือควรลำนะ ลำแล้วค่อยตามยิงอ่ะ ไม่น่าลูดด้วย skill 1เพราะว่ามุมมันไม่ค่อยได้นะครับมันลูดยาก ผมก็ไม่ใช่ main Hayate นะถ้าเกิดเป็น main Hayate ผมว่าช็อตเมื่อกี้เนี้ยนะคือลำแล้ว เอา พี่กบ ต้องเล่นให้เพื่อนแล้วครับ โอเคได้ shutdown ไวโอเลตหุ้ยไวโอนี่ไป kill มา3ตัวเลยเหรอ โอ้โหภาพเดิมครับผม ภาพจำยังชัดเจน <laughs> วีมีรอคลิปด้วยว่าลมคนนี้โคตรคนดีของสังคม ผมว่าผมโดนฟิกจับในป้อมแน่เลย ระยะห่างหน่อยนะ ผมว่าชัวร์ ฮึบ ไม่ฟิกนะแต่เขาเจ็บ ไม่ถึงว่ะ โอเค เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดฟิกต่อนี่น่าจะได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรถือว่าได้ไล่นะครับผมได้คุมเลนนะ แค่นี้พอแล้วนะครับได้กดดันได้คุมเลนนะครับอย่างเงี้ย ไวโอเนี่ยจะตายคาป้อมนะครับเพราะว่าเพื่อนผมมาแล้วยังไงล่ะครับ เอามันเพื่อนรอบนี้มันโดนบ้างนะครับผม เราไล่โลมเขากลับไปได้นะครับแล้วได้ป้อมบนต่อมอุ้ยโดนเดาะครับผม ผมเคลียร์ creep นะเพราะว่าผมไม่มีเลือด ผมจะรีบเคลียร์ creep แล้วผมจะรีบไปจากเลนนี้นะครับ creep กลางชนนะเพื่อน อู้แต่เพื่อนบวกว่ะ อุ้ยดาวไม่โดน เอ้ยกบทำไมนายไม่เล่นตรงนี้ก่อน ได้อยู่นะ โอ้โหแต่แรกไปหมดทุกคนโอเค เราขอเลยแล้วกันเพื่อนสำหรับเลสตัวนี้ เกมนี้เกมเราแบบผมเพิ่งเห็นสกอร์ว่ะ6ตัวทีมเรา ฝั่งนู้น11โอ้ย เกือบครับกดแข่งทัน จริงๆถ้าไม่แข่งก็อาจจะรอดแต่ชัวร์ครับ อุ๊ยโอเคดีนะที่ผมเดินนะ เพราะว่า ผมกลัว ulti ลูเมียด้วยนะผมก็เลยไม่อยากจะยืนยิงอยู่เฉยๆนะครับผมเจอลูเมียเนี่ยต้องระวังเรื่อง ulti ให้ดีเลยนะเราต้องจำนะครับว่าเขากด ulti ไปตอนไหนนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาผมก็ไม่ได้ดูเวลาฮะน่าจะกด ulti ไปประมาณ15วิที่แล้วนะครับ ก็ประมาณ7นาทีเนี่ยก็น่าจะมี ulti ชัวร์ๆแล้วนะครับผม โอ้โหตรงนี้แบบ อู้ฟู่เลยว่ะทุกคน creep เลนบนแบบรวยๆครับ แต่ตอนนี้คือ <laughs> เกมเรามันตามมากๆเลยนะ โอ้เลนบนอันตรายนะเนี่ย แต่เขาโผล่ล่าง2ครับผมคิดว่าไวโอเนี่ยไม่น่าอยู่ข้างบนละ ข้างบนเนี่ยถ้าเกิด เต็มที่ก็น่าจะเป็นวันเดอร์นะ อ๋อไวโอตายนะครับผมเพิ่งเห็น โอเค ข้างล่าง3ตัวครับ เราเดินไปช่วยเพื่อน เราทำเลนบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในกรณีที่เป็นเกมตามแบบนี้นะครับเราจะติดบวกเราควรจะฟาร์มทำ creep ด้วยแล้วก็กลับมาบวกนะครับแบบนี้ เฮ้ย โอ้โห แม่ง <laughs> ลำติดแง่งหิน จะหลุด โอ้ เฮ้ยใช่เหรอวะนาย นายน่าจะโยนละช็อตเนี้ยเอาเลยเพื่อน ผมจะไม่ตามนะถ้าเกิดรู้ว่ามันไม่ได้นะครับ ประเมินสถานการณ์ด้วยนะถ้าเกิดมันไม่ได้แบบเมื่อกี้เนี่ย เข้าไปก็น่าจะไปตายคู่นะ เพื่อน เอาจริงหรือมันหายหมดเลยนะ ไม่รู้ว่า L ซ้ายหรือ L ขวาล่ะนายจะเข้าไปแบบนั้นน่ะคือผมอาจจะใส่สุดฆ่าไวโอได้แต่ผมอาจจะตายไปด้วยซึ่งไม่คุ้มนะ เพราะว่ามัน8นาทีแล้วนะครับ ถ้าตายตอนนี้นี่ก็เสียเวลารอเกิดอีกนะครับผมเสียเวลาฟาร์มนะครับเราต้องหาการเงินเราต้อง boost การเงินนะครับ ได้แล้วถอยเพื่อน ขอร้องถอยออกมา ถ้าถอยไม่ได้ไม่เป็นไร มาดิใครไปดิใครไปดิใครไปดิ ลูดเลยครับยังไงก็ตายครับผมสำหรับกบคนนี้ โดนจับแล้วกับตัว damage 2คน อย่างไรก็แลกชีวิตลงไปครับผม ฝั่งนู้นตี dark นะครับอุ้ยแล้วว้าวมูหลาดเล่นสวยครับไปเอา ไวโอมาได้นะครับ ซาต้าดักครับผม แต่บินยากทุกคน เกมนี้ผมไม่ได้เอา Purify มาด้วยนะครับจริงๆ ควรจะเล่นเป็น Purify นะมันจะลำได้ง่ายกว่านะครับ โอเคหลบครับ ulti มาแล้วนะครับผม เคลียร์ creep ไปครับ อยากได้ red อยู่นะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนจะให้หรือเปล่านะ ให้ไหม โอเคเพื่อนให้ครับ คือถ้าผมมี red เนี่ยผมจะไขพวกวันเดอร์ พวกอารัมพวกแพนด้าได้ง่ายนะเพราะว่า3คนเนี่ยเป็นตัวตีใกล้นะครับผมเขาก็จะแบบเข้าถึงตัวเรายากนะครับ เคลียร์ dark เรียบร้อยครับแล้วก็เคลียร์ vanguard ต่อเลยครับผม คือ Hayate เนี่ยมันก็มีความสามารถในการดันเลนที่เร็วนะครับเพราะว่า skill หนึ่งมันแรงนะครับผมปล่อยทีละหนึ่ง creep ก็น่าจะตายหมดฝูงแล้วนะครับแต่ตรงนี้เรามาปิดไวโอซะหน่อยนะครับเหมือน flick ว่ะโอ้โอเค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  ได้ flick ครับได้ flick คุ้มอยู่ครับได้ flick carry มา วันเดอร์ถ้าเกิดผมไม่โดนเกี่ยวก็น่าจะสู้วันเดอร์ได้นะครับ แต่อย่าประมาท damage วันเดอร์นะแรงนะครับผม โดนชุดหนึ่งนี่ผมก็ตายได้นะครับ เพราะว่าเงินเขารวยด้วยเกมเขานำด้วยนะครับ คือแต่ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้การเงินผมเนี่ยไม่ได้ทิ้งจากทีมตรงข้ามเยอะนะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยฟาร์มอยู่ตลอดนะครับ ก็ ยังเป็นความหวังของทีมได้อยู่ครับเพราะว่าเรายังมี damage เล่นยากนะทุกคนตรงเนี้ย มันต้องค่อยๆนวดไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะได้โอ เค ยากอยู่นะเกมนี้ผมว่า เรายังไม่มีภาพที่จะแบบ ไฟชนะเลยอ่ะ คือกบรวบ และไงต่อ ผมลำเหรอ มูหลาดสับหมูซาต้าบินเหรอซึ่ง มันก็เป็นภาพที่หาได้ยากอยู่นะ เงื่อนไขเดียวเลยคือมาจากรวบ วิแต่ว่าอิลูเมียตายนะทุกคน โอ้โหโดนแพนด้าเซอร์ไพรส์ว่ะ โอเคได้มาอยู่ ตรงกลางบวกกันแล้วครับ บวกแบบที่ไม่มีผมที่รวยที่สุดในทีมอย่างนั้นหรือ เพื่อน เขาจะเอา creep ต่อไหมโอเคสวยไม่มีจับแน่นอนครับอารัมเราเล่นได้เลย ลำเลยครับผมอุ๊ย ขอร้องอย่ามี skill เลยนาย และเหลือผมกันบ้านคนเดียวไงทุกคน เอาละ ช็อตอนิเมะได้เกิดขึ้นแล้วครับผม จะพลิกวิกฤตที่เป็นโอกาสนี้ได้ไหม และแพนด้ามันต้องเอาผมแน่และผมสวน ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ โอเค กันได้ครับ เรายังไปต่อได้อยู่ครับ เรายังยื้อชีวิตให้อยู่ครับผม ผมว่า ต้องเอาสักหนึ่ง object นะ เฮ้ย ไวโอ ผมน่าจะฆ่าเขาได้นะครับ และเจอกันที่ จุดนัดหมายไงล่ะเพื่อนไปเรียบร้อยครับ แล้วเราได้ carry ตัวสำคัญเขามานะครับ เราควรจะเล่นต่อนะครับผมเพื่อนเรามาอยู่เพื่อน มาละ มาละ มาละครับมาละครับเพื่อนๆผมมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ เค เอาวะ ได้อยู่นะทุกคน อุ้ย แล้วมันยังไงล่ะแพนด้าเพื่อน แล้วมันยังไงนี่ เอาเละเลยครับ ผมว่าตอนนี้โมเมนตัมเกมเนี่ยมันเป็นของเราแล้วนะครับ เราควรจะดัน creep และเอาป้อมเรื่อยๆครับ ตอนนี้ฝั่งนู้นเนี่ยกำลังแบบเสียขวัญและกำลังใจแล้วนะเพราะว่า เขานำเราอยู่แบบนานมากๆเลยนะแล้วเราก็เนี่ยก็เพิ่งมาพลิกได้นะครับผม จะเรียกได้ว่าพลิกเพราะช็อตที่ผมเล่นก็ได้นะครับผม คือแบบ ก็เหมือนเพื่อนไปซื้อ skill ให้เราแล้วเนี่ยแล้วเราก็แค่เข้าไปเล่น เก็บงานให้ได้นะครับนั่นแหละหน้าที่ของ carry นะครับผมซึ่ง Hayate มันเป็น carry ที่ทำแบบนั้นได้อยู่แล้วนะครับผม Hayate เนี่ยถ้าเกิดได้รวยเนี่ยมันก็จะแบกทีมได้นะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้าง คล่องตัวนะครับมี DPS ที่สูงนะครับผม มี skill AOE ด้วยอย่างเช่น ulti นะครับคล่องตัวมากๆนะครับ เล่น 1-1 เก่งนะครับผม ก็สังเกตจากช็อตที่ผมเอาไวโอนะ รูดแป๊บเดียวหายเลยนะครับ แพนด้านี่ผม ไม่ค่อยอยากจะไปเล่นกับเขาตรงๆนะ ผมจะลอง ล่อให้เขาเล่นกับผมดูนะ ต้องให้เขาเปิดเรานะครับแล้วเราก็แบบ หลบ skill ให้ได้นะครับผมถ้าเกิดเราเข้าไปเนี่ย ตายนะครับโดนสวนตายแน่นอน ผมมาตรง dark อยู่นะ แพนด้าดันบนนะครับต้องมีคนไปกันบนนะอารามที่ตัวผมไคแน่นอน flick ไปแล้วนะครับความน่ากลัวหายไป คือยังไงเราก็ไม่น่าจะโดนอารามจับได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเขาเสีย flick ไปแล้ว ตอนนี้คือให้มูหลาดเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ลูดไกลๆ จับราคาเลยครับ เอ้ยอย่างนี้เล่นได้นะครับ อุ้ย เคเรายังมีเคียวอยู่ครับผม ไปโอกิ้งแล้วครับเราไม่ได้ยิงเรา กระสวนดีครับผมจังหวะนี้ เฮ้ย เอ้ยโอเค แพนด้าตายนะครับ มอร์นิ่งสตาร์เลยแล้วกันนะครับผม จริงๆควรจะเป็นเดอะบีทก็ได้นะดูดเลือดนะครับ แต่ว่า ไม่สนใจ เอา attack speed มาตีบ้านครับผม ตีอย่างเดียวครับ เราจะปิดเกมนี้ และไม่ยื้ออีกต่อไป <laughs> เป็นเกมที่ โคตรเดือดนะครับเกมนี้ คือเราโดนยับมากๆนะครับ แต่ว่า เรายังทำหน้าที่ของ carry ได้ดีนะครับผม ยังจ่าย damage ให้เพื่อนได้นะครับเล่น teamfight ดีนะครับยืนดีนะครับผม ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ใน teamfight นะครับ ก็มีแต่แบบจะพลาดแบบโดนลุมในช่วงต้นเกมนะครับผมมันก็ไม่ได้เรียกพลาดนะครับเพราะว่าเขาลุมเนาะเราก็ยืนในป้อมแล้วนะครับก็ยังตาย นะครับผม โอเคก็ damage 30% นะครับไม่ได้แย่เลย damage เยอะมากๆนะครับผม สกอร์ก็ 12-4-5 นะครับคะแนน MVP 11.7 นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางการเล่น Hayate ในซีซั่นนี้ นะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คน1ไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับและใครที่ต้องการ support เนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ